สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ตาเช้าครับ ตาเช้าสวยมาแดดฮ้อนครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ วิถีควายของคนเลี้ยงควาย เอาควายออกล่ามนะครับพี่น้อง ควายออกล่ามเล็มหญ้าแต่เช้าๆ นะครับ จัก 2-3 โมงก็เอาเข้าฮ่ม นอนฮ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ หญ้ากับเฟืองก็พอได้เล็มนะ บรรยากาศตอนเช้าๆ 6 โมงเช้านะครับ เอาควายออกมาล่ามเล็มหญ้ากินเฟืองนะครับ เฟืองในไฮ่นานี่ละ นี่พี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศแห้งๆ แต่ว่าไฮ่นาก็มีหญ้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มีหญ้าพอได้เล็มนะครับ นี่ ลงเล็มหญ้า เล็มไปนี่ เล็มไปก็อิ่ม เล็มบ่เซานะครับ เบิ่งเจ้าทองเอกก็หากินเฟืองคือกัน กินเฟืองกินหญ้าคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่งมอบบรรยากาศคือเก่าเหมือนเดิมครับ บรรยากาศของวิถีของคนเลี้ยงควายตอนเช้าๆ ว่าเป็นแบบใดนะครับ นี่คือตอนเช้าเลยเด้พี่น้อง ตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้น เห็นแต่ขี้ตะเว็นพุ้น ขี้ตะเว็นบ่ทันได้อันนี้อยู่ เดี๋ยว 6 โมงกว่าเกือบ 7 โมงพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าก็คืออากาศเย็นดีนะครับ อากาศเย็นดี สำบาย แต่ว่าสายๆ เที่ยงๆ เที่ยงไปหาบ่ายนี่ฮ้อนเนาะ ก็คือแดดมันแฮงพี่น้อง แดดมันแฮง ก็ช่วงบ่ายก็บ่าย 2 บ่าย 3 ก็เอาลงน้ำ แมบน้ำ ขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งก็หาเล็มหญ้า เล็มหญ้าเข้าคอกก็กินเฟือง ช่วงนี้ก็เน้นมาม่าแน่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เน้นมาม่าให้เพิ่นได้กิน เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คน สำหรับพี่น้องที่กำลังสิไปทำงานเนาะมื้อนี้เนาะ หลังจากที่หยุดมาหลายมื้อติดต่อกันนะครับ มื้อนี้ก็คือเป็นมื้อทำงานของผู้ใดหลายๆ คนนะครับ ของผู้ใดหลายๆ คน เอาสู้ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สู้ต่อไป สู้เพื่ออนาคตเฮาล่ะ สู้เพื่อโตเจ้าของ สู้เพื่อครอบเพื่อครัว หาอยู่หากินไปพี่น้อง ซ้ำลาจากโลกนี้ไปนะครับ ผมก็ส่งมอบบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อละเล็กละน้อย 2 นาที 3 นาที 2 นาที 3 นาทีพบพ้อกันนะฮะ หมุนให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศทุ่งนา ล่ามควายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละ ภาพบรรยากาศควายเจ็ดแปดตัวพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าเนาะพี่น้อง เอ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันตอนเช้าๆ นี่ละ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยภูไทกะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและกะสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ